ดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้ผมได้รับเกียรติจากนางแบบชื่ออะไรครับ
พรพันธ์ค่ะ
มาจากดาวไหนพี่
ลพบุรีค่ะ
มาจากลพบุรีทักทายเพื่อนหน่อยเพื่อนชื่ออะไร
สวัสดียายกุล
มาแล้วนะมาถึงร้านช่างใหญ่แล้วนะ
ถึงแล้ว
วันนี้นะครับ ผมจะตัดผมทรงไหนยังไม่รู้เลยให้พี่เขาสั่งมาอยากได้แบบไหนพี่
อยากได้ฟูออกความยาวไว้ นั่นแหละ
แล้วอะไรอีก
หลังทุย
ข้างหลังทุยด้วย
อย่า
หน่อยนึง
นะครับความยาวออกสัก3 นิ้วพอไหม
แล้วแต่อาจารย์เห็นเหมาะสมเลย
3 นิ้วนะโอเค นะครับวิธีการตัดนะครับทรง square layer นะ เป็นรูป กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าเราจะตัดเป็นรูปทรง square layer นะครับ เราต้องมีความยาวตรงนี้7 นิ้ว 8 นิ้วนะตรงนี้ เราถึงจะตัดตรงๆได้ นะครับ ทีนี้ square layer มี2แบบนะครับทรง square layer เป็นรูปกล่องสี่เหลี่ยมกับ square layer ปี 1997 ของโทนี่กายนะเขาจะต้องมีการโน้มผมไปข้างหน้า นะครับโน้มผมไปข้างหน้าเพื่อจะให้ข้างหลังมันยาว ข้างหน้ามันสั้น นะครับอันนั้นก็ square layer อีกแบบหนึ่ง แต่ว่า square layer ที่ช่างใหญ่จะสอนเนี่ย ง่ายๆนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้สระผมมากี่วันแล้วพี่
เพิ่งสระเมื่อคืนนี้
อ๋อเพิ่งสระเมื่อคืนเนี่ยแต่ว่ารกรุงรังมันฟูนะครับความยาวนะครับ
นั่งรถมาไกล
เราจะตัดก่อนก็ได้เนี่ยนะครับตัดปลายทิ้งไปเลยนะครับ
หลับมาในรถ
ปลายนะครับตัดยังไงครับไม่ยากเลย นะครับเราจะตัดเป็นรูปตัวอะไรเป็นรูปตัว U หรือจะตัดตรงก็ได้เนี่ยเราจะตัดตรงเนี่ยตัดตรงๆไปเลย ออกไปนะ2 นิ้วก่อนก็ได้เนี่ยอย่างนี้ อันนี้คือตัดตรง standard นะ ถ้าเราจะตัดเป็นรูปตัว U ก็แค่อะไรแค่ปรับมุมมันออก ตัดอะไร ตัดจากอะไร จากบนลงล่างแบบนี้ นี่ครับตัดตะเลิดตะเลยขึ้นไปเลย ยังได้เลย เนี่ย ง่ายๆอย่างนี้ อยู่ที่เราออกแบบครับตกลงลูกค้านะว่าจะเอาแบบไหนครับ จะเอาอะไรจะฐานตรงเป็นรูปถ้วยใช่ไหม รูปตัว U ตัว V นะครับตัดไป ช่างใหญ่แนะนำให้ตัดจากบนลงล่างนะมันจะง่าย นะครับมันจะง่ายนะครับ ถ้าเราตัดจากล่างขึ้นบนมันต้องสวนเส้นผม มันจะไม่ต่อเนื่องผมมันจะไม่ค่อยต่อเนื่องกันจะไม่ค่อยสวย นี่นะครับตัดไปเลย แต่งให้มันเป็นรูปตัว U ซะ นะ ก้มนิดนึง ตัดไป นะ มันไม่สวยแล้วก็แต่ง พอมันได้ฐานความยาวแล้วได้แล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็จะมายกขึ้นครับ ครับ เป็นรูปอะไร horseshoe เกือกม้า นะครับปกติ center เราจะแบ่งแค่2หน้าหวีหรือ2นิ้ว แต่ว่ามัน advance นะครับ เราก็ต้องยกตัดเยอะๆหน่อยนะครับความยาวเท่าไหร่ ผมจะให้ความยาวเหลือสัก8นิ้วนะ8นิ้ว ความยาวข้างหน้าสไลด์อยู่ประมาณใต้คางโอเคไหมลูกค้า ลูกค้าว่าโอเคตัดเลย มา ตัด แล้วก็สับปลายพร้อมไปเลย
เดี๋ยว
ทำปลายให้บาง
ยังตรงนี้ให้ป้องใช่ไหม เดี๋ยว ยังไม่จบเดี๋ยวเอายาวก่อนแล้วไว้เดี๋ยวอีก จะไปเรียนอีกวัน
นะเนี่ย
จะได้หลายตรง
นะครับเสร็จแล้วก็อะไร
อันนี้
ยกผมนะครับด้านขวาขึ้นมา ตัดนะ
เพราะวันนี้ต้องมาสี่
เป็นช่างตัดผมต้องตัดได้ทั้งผมแห้งและผมเปียกนะ เวลาอยู่นี่นะครับตัด
มีใครยังไม่มา
นะครับยกผมขึ้นเลย ยกขึ้นให้หมด
สวยมากเลย ใส่ชาติสี ไม่มี สวยมาก
นะครับ เราตัดด้านอะไร เราตัดด้านซ้ายแล้วก็มาตัดด้านขวานะ ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็ตัด ถ้า ตอนที่เราเรียนอยู่ใช่ไหมเราตัดตรงๆใช่ไหม แต่ทำงานจริงก็ต้องตัดอะไร deep cutting ไปเลย นะครับ เราจะได้ทำอะไรลดความหนาไปในตัว แต่เราไม่ทิ้งหลักนะหลักในการยกตัด square layer เราไม่ทิ้ง เสร็จแล้ว ทีนี้นะครับเราก็จะไล่ข้างหลัง ข้างหลังนี่ก็ยกข้างหลังขึ้นมานะครับ เอา center มันขึ้นมาก่อนใช่ไหม ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาไอ้ที่หลุดว่าปล่อยไปใช่ไหมเห็น guideline ไหมอยู่เนี่ย แล้วก็ตัด ทรง square layer โคตรง่ายเลย ง่ายกว่าตัดทรงฟาร่าอีก นึกถึงกล่องสี่เหลี่ยมข้างบนนะครับแล้วก็ตัด square ก็แปลว่ารูปสี่เหลี่ยม แล้วก็ยกตัดขึ้นมาเรื่อยเอา guideline มาด้วย ยกตัดขึ้นมานะครับนะ เห็น guideline ไหมอย่างนี้ ตัด นะครับ เอา guideline ที่ตัดมาแล้วด้วย ยกขึ้นมา ผมมันหนานะ หนามากๆฟูด้วย พี่ไม่ได้ตัดผมมากี่เดือนแล้วพี่
หลายเดือนอยู่
หลายเดือนอยู่ใช่ไหม มันไม่มีเวลาหรือว่ามันกลัวโควิดพี่
ไม่ได้กลัวอะไรเพราะช่างตัดไม่ถูกใจก็ไม่ค่อยได้ตัดหรอก
ก็เลยปล่อยยาวมัดรวบเป็นส่วนมากนะ
ค่ะ
ตัดถึงส่วนหน้าก็เพื่อ connect กันก็จบแล้ว เห็นไหม มันจะ layer บางไปในตัวด้วย เนี่ย นะ แล้วก็แบ่งผมนะครับ แนวตั้งฉากขึ้นมา แล้วก็ยกขึ้นมาเท่าไหร่ ยกมาหาอะไรรูปกล่องสี่เหลี่ยม ใกล้ลายก็เห็นหนึ่ง แล้วก็ตัดนะ ครับ ใกล้ลายมาเห็นไหม ก็ตัดไปบรรจบนะครับหรือว่าไป connect กับผมหน้าใบหูนะครับ ผมตัดไปเรื่อย ตัดไปเรื่อย เห็นไหมเห็น guideline ไหมเนี่ย guideline อยู่นี่แล้วก็ตัด เราไม่ได้ทิ้ง guideline นะ แล้วก็ตัด เดี๋ยว ผมมันปลายมันหนาใช่ไหม ปลายมันหนาทำยังไง จะไปยากอะไรก็ยกขึ้นมาเนี่ย ยกขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็มา deep parting นะ deep ขึ้นมา จะเอาบางขนาดไหนอ่ะ มันหนา ผม deep เข้าไปสุดถึงไกลแล้วนะ deep จากปลายผมขึ้นไปประมาณสัก3 นิ้ว เพื่อให้ปลายมันบางนะ มาเรื่อย บางนะ แล้วก็ค่อย deep ไป ค่อย deep ไป ยก deep ไป deep deep
ตอนนั้นเที่ยงเขาบอกให้ตัดตรงร่องก่อน ไปลงน้ำ ลงน้ำพูดลงน้ำเหมือนแบบเล่นสงกรานต์เลยนะพี่
deep เอาปลายมันออกไหม ตรงไหนไม่สวยแล้วก็ช้อนขึ้นมายิบ จะเอาบางขนาดไหนอะนะ deep cutting deep เข้าไป ผมไม่ได้สไลด์มานานไม่เป็นทรงนะ
ไม่เคยสไลด์เลย ไม่เชื่อใจไม่เชื่อใจช่าง
ไม่เชื่อใจช่าง ช่างก็เลยอดได้ตังค์ลูกค้าเลย ครับ
เห็นก็ทำให้คนอื่นแล้วก็ไม่ถูกใจเราไง
เห็นทำให้คนอื่นแล้วไม่ถูกใจเรา ตัดสินด้วยผลงานคนอื่นถูกไหมเอาหัวคนอื่นมาดู ว่าช่างคนนี้ตัดไม่ผ่านเว้ยเลยก็ไม่อยากให้ตัดถูกไหม เซ็งนะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว สไลด์ไป ทรง square layer นะ
ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ครับพี่เชิญครับ หวีข้างหน้ามาเลยนะครับมาดู ผมส่วนหน้านะครับนี่ ผมส่วนหน้าเราก็มาเก็บรายละเอียดออกเห็นไหมนะพอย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  นะ ลูกค้าก็ยังมัดได้อยู่เลยครับ พอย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  deep parting นะตรงไหนมันหนาก็ deep ฐานทรงก็ดูดิซ้ายขวาข้างไหนยาว ข้างซ้ายยาวเล็กน้อยพอย นะแค่นี้ หลอมแหลมหลอมแหลมก็เก็บออกหน่อย นะครับ เก็บออกหน่อย นะ นะสวยแล้ว ข้างหน้าตัวนี้มันหนาไปอะไรสไลด์ freehand สไลด์ freehand สไลด์ freehand เป็นผมส่วนหน้าไม่ใช่ผมส่วนด้านหลังนะ ดูดีๆ สไลด์ freehand นะ ซ้ายขวาก็ทำเหมือนกัน นะ สวยแล้ว เบนกระจกหน่อยเบน ถามลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเขาอยากได้บางกว่านี้ไหม หรือเท่านี้ความยาวพี่เห็น ความยาวพอดีไหม
อืม
ชอบไหมประมาณนี้
อยากได้บางอีก
อยากได้บางกว่านะอยากได้บางกว่านี้โอเค เดี๋ยวท่านจะจัดให้ ลูกค้าอยากได้บางกว่านี้เราจะทำยังไงเราก็สไลด์ผม เราก็อะไร หยิบผมขึ้นมานะครับ สไลด์ สไลด์นะครับตั้งแต่ประมาณสัก3 นิ้วลงมานะจากมหาปลายนะครับ สไลด์ ชั้นที่1ชั้นที่2 ครับ half scissor ด้วยก็ได้ เนาะ half scissor ชั้นที่3ผมไม่เคยได้สไลด์นะก็สไลด์หนักหน่วงนิดนึงนะ เพราะว่าอะไรลูกค้าเขาไม่ได้สไลด์มาหลายปีแล้วดู ไม่เจอคนที่ถูกใจเขาก็ไม่ตัดเลย half scissor นะครับ รัวๆไปเลยนะครับ เจอคนผมหนาสไลด์ไปไม่เป็นนะสำหรับมือใหม่นะ ดูช่างใหญ่สไลด์ออกให้ดูหน่อยนะ ชั่วเลย ใช้กรรไกรที่คมนะครับ แล้วกรรไกรมันดึงหัวไหมพี่
ไม่ค่ะ
ไม่ดึงใช่ไหม
ค่ะ
สบายสบาย
ค่ะ
ช่างใหญ่ใช้กรรไกรนะครับ
รวยธุรกิจเยอะอย่างเงี้ย
ญี่ปุ่นนะ มันจะคมมาก ผมมันก็ไม่แตกปลายด้วยนะ
ก็คงพอที่เมียทำ สบายทำของกูนะ
สไลด์ freehand นะ สไลด์ freehand
ของร้านใช่ไหม
นะ
แล้วใส่ถุงนั้น
ข้างนะ ข้างสไลด์ freehand นะ
เนี่ย
freehand นะ สไลด์ freehand อย่าบางมากนะเอาพอดีพอดีนะ บางมากเดี๋ยวผมมันอะไรไม่มีผมเนื้อผมได้ดีได้ใดได้หวี
ทำไมอ่ะพี่เมย์ติดเอาอ่ะ ของเขาเองของเขา ไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นไปตัดหัวตัวเองเวลาเพื่อนมาตัดให้ แม่นึกว่ามันไม่มี อันนี้เสริมสักแถบกลางมาเลยค่ะแถบกลางมาเลย เอาฝั่งข้างหลังเรา เราพิจารณา
ยกขึ้นมา
พอคมเลยข้างหน้าไม่ใช่ประเด็นสำคัญมองแค่
ยกขึ้นมาแล้วก็อะไร
เห็นมาข้างหลังเราขึ้นข้างหลัง
สไลด์ นะครับ
ตรงๆเลย
สไลด์เลย หนาๆเนี่ยสไลด์ สไลด์
ขึ้นหูถูกไหม
บีบสไลด์เลย
ใช่ใช่
สไลด์ไปเรื่อย
ตัวแบบมาเลย
ยกขึ้น
อันนี้เราต้อง
สไลด์
ใช่ใช่ คือเราจะยก layer ตั้งแต่นี้ก็ได้นะ
ยกขึ้นมา
เอา center ตอนนี้แล้วก็ยก 15 องศาตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้โอเคแล้วค่อยต่อเลย
90 องศาครับสไลด์
ง่ายดีแล้วเดี๋ยวพอมันบางแล้วก็
ข้างๆมันหนาใช่ไหม สไลด์ freehand สไลด์ freehand ไป เอาความหนามันออก ความยาวเท่าเดิมนะเห็นไหมความยาวเท่าเดิม นะครับ
เออต้องเข้า
เห็นแล้ว
ต่อเลย องศาต้องเท่าๆกันหรอพี่เมย์
เห็นไหม ค่อยๆทำเป็นทีละชั้นเป็น section ระวังหูลูกค้านะ หนีบหูตัดฟรีนะไม่ได้คิดตังค์ลูกค้านะ แอบดูหูอยู่ไหนหูอยู่นี่ใช่ไหม แล้วก็รู้ว่าหูอยู่นี่ก็อย่าไปยุ่งอย่าไปใกล้เขา
พอกันหรอ
เห็นไหม
เขาตัด
Back scissor รู้สึกเป็นไงบ้างพี่
เบา
รู้สึกเบา
เบา
รู้สึกไม่เหมือนเดิมแล้ว เป็นไงพอไหมความหนาความเบา เอากระจกมาให้หน่อย เนาะ
ค่ะ
พอนะ
ค่ะ
ก็มาดูข้างหลัง ไดนะครับไดตรง ได volume ไดงุ้มปลาย หวังว่าทุกคนคงไดได้อยู่แล้วนะครับ ช่างใหญ่สอนแค่นี้แหละวันนี้ขอบคุณนะครับนางแบบคุณลูกค้า ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ
อืม
ครับเดี๋ยว ลูกค้าทำสีด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ทำสีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวช่างใหญ่จะตัดต่อให้ดูเต็มคลิปเลยนะครับเดี๋ยวทำสีเสร็จได้เสร็จเดี๋ยวมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค